ลูกเขยมังกรบทที่ 553 เฉินเฟิงคุ้มกันส่งไป ถ้าหากมหาปรมาจารย์หลินยังมีชีวิตอยู่ เช่นนั้นสมาคมการค้าเซี่ยสุยจับตัวคุณหลินไป ก็เท่ากับรนหาที่ตาย รอให้สักวันหนึ่งมหาปรมาจารย์หลินกลับมา จะต้องบุกฆ่าสมาคมการค้าเซี่ยสุย ทำลายล้างสมาคมการค้าเซี่ยสุย มหาปรมาจารย์ไม่สามารถอับอายขายหน้าได้ กฎข้อนี้วงการศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกต่างรู้ดี โดยเฉพาะคนที่สมาคมการค้าเซี่ยสุยจับตัวไปยังเป็นถึงทายาทของมหาปรมาจารย์ ถึงเวลานั้นต่อให้มหาปรมาจารย์หลินจะทำลายล้างสมาคมการค้าเซี่ยสุย มหาปรมาจารย์แห่งบูโดพวกนั้นของประเทศญี่ปุ่นก็ไม่กล้าพูดอะไร พูดถึงตรงนี้สือโพจุนถอนหายใจ แต่ว่าสมาคมการค้าเซี่ยสุยทำเรื่องนี้ได้อย่างชาญฉลาดมาก พวกเขาไม่เหลือจุดอ่อนให้มหาปรมาจารย์หลินเลยสักนิด อีกทั้งยังให้ขวัญนินจาจับตัวคุณหลินไป ถึงเวลานั้นต่อให้มหาปรมาจารย์หลินกลับมาก็ทำได้เพียงแค่ไปหาเรื่องขวัญนินจา ไม่สามารถไปเอาเรื่องกับสมาคมการค้าเซี่ยสุยได้ เฉินเฟิงขมวดคิ้วสือโพจุนพูดมีหลักการครั้งนี้สมาคมการค้าเซี่ยสุยเล่นอย่างเปิดเผย ต่อให้หลินชิงตี้กลับมาเอาเรื่อง ก็ทำได้แค่เอาเรื่องขวัญนินจา หมายความว่าทำได้เพียงเอาจี้เต้าเจินเจียไปแลกกับหลินหวั่นชิวแค่ทางเดียว เฉินเฟิงถอนหายใจแล้วเอ่ยถาม สำหรับตอนนี้มีแค่ทางนี้ทางเดียวจริงๆ สือโพจุนพยักหน้า แน่นอนบุกเข้าไปช่วยก็ได้แต่ว่าตอนนี้คุณหลินอยู่ที่สำนักใหญ่ขวานนินจา พวกเราไม่สามารถรับรองได้ว่าระหว่างที่ไปช่วยจะไม่เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น ผมเข้าใจ เฉินเฟิงถอนหายใจยาวสำหรับเขาวิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือการเอาจีเต้าเจินเจียไปแลกกับหลินหวั่นชิว แต่การทำแบบนี้สิ่งที่ต้องแลกเท่ากับปล่อยให้ประเทศญี่ปุ่นได้จีเต้าเจินเจียฉบับสมบูรณ์ อีกไม่กี่ปีให้หลังพวกเขาก็จะมีมหาปรมาจารย์แห่งบูโดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน ทุกคนมีความคิดยังไง ฉู่ยี่เฟยมองดูผู้รับผิดชอบของสามตระกูลที่เหลือ เพราะถึงอย่างไรจีเต้าเจินเจียก็เป็นสมบัติร่วมกันของทั้งสี่ตระกูลใหญ่ เขาไม่สามารถตัดสินใจด้วยตนเอง ผมเห็นด้วยที่จะเอาจีเต้าเจินเจียแลกกับตัวคุณหลิน เพิ่งสิ้นเสียงฉู่ยี่เฟยตัวแทนของตระกูลวังก็พูดขึ้น ผมก็เห็นด้วย ตามด้วยผู้รับผิดชอบของตระกูลฉิน ผมเองก็เห็นด้วย ซ่งลี่เฉิงยกมือขึ้นด้วยสีหน้ายิ้มแห้งๆ ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เห็นได้เพราะคิดว่าหลินชิงตี้ต้องตายแล้วแน่ๆ แต่ตอนนี้สือโพจุนกลับบอกว่าหลินชิงตี้ต้องยังมีชีวิตอยู่แน่นอน ถ้าหลินชิงตี้ยังมีชีวิตอยู่พวกเขาไม่เอาจีเต้าเจินเจียแลกกับชีวิตของหลินหวั่นชิว วันข้างหน้าหลังจากหลินชิงตี้กลับมา พวกเขาคงซวยแน่ ในเมื่อทุกคนเห็นด้วยผมก็จะเอาจีเต้าเจินเจียไปแลกกับคุณหลิน ชูยี่เฟยพูด ไม่มีปัญหา ขอบคุณทุกคนนี่คือบุญคุณที่ผมติดค้างทุกคน เฉินเฟิงพูดเสียงเคร่งขรึมสาเหตุที่ทั้งสี่ตระกูลใหญ่ตกลงเอาจีเต้าเจินเจียออกมา ไม่ได้เป็นเพราะเห็นแก่เขาแต่เป็นเพราะพวกเขาเห็นแก่หลินชิงตี้ หลินชิงตี้ที่หายตัวไปนานเกือบ20 ปี แทบจะเวลาเดียวกันกับที่ทุกคนตกลงว่าจะเอาจีเต้าเจินเจียไปแลกกับหลินหวั่นชิว เสียงโทรศัพท์ของฉู่ยี่เฟยดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเบอร์โทรนิรนาม หลังจากมองดูเบอร์โทรที่โชว์บนหน้าจอ ม่านตาของฉู่ยี่เฟยอดไม่ได้ที่จะหดเล็กน้อย เบอร์โทรนิรนามที่สามารถโทรมาในเวลานี้ เกรงว่าจะมีแค่ขวานนินจาเท่านั้น คุณฉู่คิดยังไงแล้วบ้าง หลังจากรับสายเสียงแหบแห้งจากปลายสายก็ดังขึ้น แกเป็นใคร ฉู่ยี่เฟยไม่ได้ให้คำตอบไปตั้งแต่แรก ทว่ากลับย้อนถาม มีเสียงหัวเราะดังขึ้นจากปลายสาย คุณฉู่รู้แล้วไม่ใช่หรอครับ รู้ทั้งรู้ทำไมต้องถามด้วย พวกแกคือขวานนินจา สีหน้าของฉู่ยี่เฟยเคร่งขรึมเจ้าของเสียงกล้าพูดแบบนี้เกรงว่าตำแหน่งที่ตั้งของขวานนินจาเมื่อก่อนหน้านี้ พวกเขาจงใจปล่อยออกมา ขวานนินจา ขวานนินจาอะไรกัน คุณฉู่กำลังพูดอะไรผมไม่เข้าใจ ผมโทรมาหาคุณฉู่ในครั้งนี้อยากถามคุณฉู่ว่าคิดเรื่องนั้นไปถึงไหนแล้ว จะเอาจีเต้าเจินเจียมาแลกกับชีวิตของคุณหลินไหม ฉันต้องมั่นใจก่อนนะว่าคุณหลินไม่เป็นอะไร ฉู่ยี่เฟยพูดเสียงเข้มเท่าหากหลินหวั่นชิวเป็นลูกสาวของหลินชิงตี้ เช่นนั้นชีวิตของเธอก็จะมีค่ากว่าชีวิตของทุกคนที่นี่รวมกัน เขาไม่มีวันยอมให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับหลินหวั่นชิวแม้แต่น้อย คุณฉู่วางใจเถอะขอบเขตที่ควรมีพวกเราก็มีอยู่ถึงอย่างไรคุณหลินก็เป็นทายาทของมหาปรมาจารย์หลิน พวกเราไม่ทำอะไรเธอหรอก แต่ว่าถ้าคุณฉู่ไม่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ พวกผมก็ไม่ถือสาที่จะเอาตัวคุณหลินโยนลงทะเลให้ปลากิน สีหน้าของฉู่ยี่เฟยเย็นเยือก แกกล้า หือหือคุณฉู่สามารถลองดูได้ว่าผมกล้าหรือเปล่า ฉันสามารถให้จี้เต้าเจินเจียกับพวกแกได้ แต่พวกแกห้ามแตะต้องคุณหลินแม้แต่เส้นผม ฉู่ยี่เฟยพยายามอดกลั้นความโมโหเอาไว้ วางใจเถอะพวกผมต้องการแค่จีเต้าเจินเจียสำหรับคุณหลินแล้ว หลังจากที่เธอช่วยพวกผมเปิดจีเต้าเจินเจีย พวกผมก็จะปล่อยตัวเธอ จริงนอกเหนือจากนี้พวกเรายังมีเงื่อนไขเล็กๆอีกข้อหนึ่ง เงื่อนไขอะไร ฉู่ยี่เฟยพูดเสียงเคร่งขรึม ให้เฉินเฟิงเป็นคนส่งจีเต้าเจินเจียมายังประเทศญี่ปุ่นด้วยตนเอง เป็นไปไม่ได้ แทบจะไม่คิดฉู่ยี่เฟยคัดค้านออกไป ให้เฉินเฟิงไปประเทศญี่ปุ่นเวลานี้ เท่ากับเอาเฉินเฟิงไปตายไม่ใช่หรอ เมื่อวานก่อนเฉินเฟิงเพิ่งฆ่าอัจฉริยะของประเทศญี่ปุ่นไป2 คน เวลานี้ครึ่งหนึ่งของวงการศิลปะการต่อสู้ในประเทศญี่ปุ่นต่างพากันเกลียดเฉินเฟิงเข้าไส้ ถ้าเฉินเฟิงกล้าไปจุดจบคือการตายอย่างแน่นอน เป็นไปไม่ได้ จู่ๆปลายสายมีเสียงหัวเราะเย็นเยือกของชายหนุ่มดังขึ้นมา คุณฉู่ ผมคิดว่าคุณคงไม่รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ ตอนนี้ระหว่างพวกเราไม่ใช่การต่อรอง แต่คือการที่ผมพูดอะไรคุณก็ต้องทำแบบนั้น ผมให้เวลาคุณแค่3 วันหลังจาก3 วันถ้าผมยังไม่เจอตัวเฉินเฟิงและจีเต้าเจินเจีย พวกคุณก็รอรับศพคุณหลินเถอะ ตูดตูด หลังจากพูดจบประโยคนี้ปลายสายก็ตัดทันที สีหน้าของทุกคนแตกต่างกันไป ซ่งลี่เฉิงแลดูดีใจในความโชคร้ายของคนอื่น เขาคิดไม่ถึงว่าสมาคมการค้าเซี่ยสุยจะกระเพาะใหญ่ขนาดนี้ ที่จะเอาทั้งจีเต้าเจินเจียและจะเอาทั้งชีวิตของเฉินเฟิง ตอนนี้ก็ดูแค่ว่าเฉินเฟิงจะเลือกยังไง เสี่ยวเฟิงนายไปไม่ได้นี่เป็นหลุมพราง สีหน้าของสือโพจุนดูแย่มากอย่างไม่ต้องสงสัยการกระทำของสมาคมการค้าเซี่ยสุยในครั้งนี้ เพื่อแก้แค้นเฉินเฟิง พวกเขาคงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเฉินเฟิงกับหลินหวั่นชีละมานานแล้ว ไม่แน่จีเต้าเจินเจียในครั้งนี้ก็แค่รวดเอาไปด้วยเท่านั้น เป้าหมายหลักของพวกเขาเกรงว่าจะเป็นการจัดการเฉินเฟิง เพราะถึงอย่างไรเฉินเฟิงก็อยู่ระดับหัวจิ้งชั้นต้นตั้งแต่อายุ 25 ในอนาคตถ้าไม่เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น เฉินเฟิงต้องบรรลุเป็นมหาปรมาจารย์แห่งบูโดได้อย่างแน่นอน ส่วนจีเจ้าเจินเจียถึงแม้จะมีความเป็นไปได้ว่าสามารถช่วยให้จอมยุทธหัวจิ้งขึ้นเป็นมหาปรมาจารย์แห่งบูโด แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่โอกาสที่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้น ไม่ได้รับรอง 100% เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วการกำจัดเฉินเฟิงคือเรื่องด่วน ผมรู้ว่านี่คือหลุมพราง เฉินเฟิงยิ้มเศร้า แต่ผมไม่มีทางเลือก ไม่ได้เดี๋ยวฉันจะรายงานเรื่องนี้กับสำนักงานใหญ่ แล้วให้สำนักงานบอกให้วงการศิลปะการต่อสู้ที่ประเทศญี่ปุ่นกดดันพวกมัน ปล่อยให้พวกมันปล่อยตัวหวั่นชิวกลับมา เฉินเฟิงส่ายหน้า พี่สื่อสำนักงานใหญ่ไม่มีวันกดดันวงการศิลปะการต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่นหรอก ถอยหลัง19,000มาพูดนะครับต่อให้สำนักงานใหญ่บอกให้วงการศิลปะการต่อสู้ที่ประเทศญี่ปุ่นกดดัน วงการศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นก็ไม่มีวันยอมให้ขวานนินจาปล่อยตัวหวั่นชิวกลับมา ไม่แน่พวกเขาอาจจะลอบสนับสนุนขวานนินจาก็ได้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 554 สั่นสะเทือนไปทั้งโลก